รีวิวนะครับ ใครเติมน้ำมันปั๊มคาลเท็กซ์นะครับ อย่าลืมไปโหลดแอปนะครับ เขามีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเรารีวิวนะครับ พรีวิวดีกว่า รีวิวคงไม่ไหว เพราะว่าผมอ่ะมีแอปของ CaltexGO นะครับ เติมน้ำมันปั๊มคาลเท็กซ์หรือว่าปั๊มตาดาวนั่นเองนะครับ แล้วก็พนักงานเขาให้ลองสมัครเป็นแอปดูนะครับ ลองลองโหลดแอปมาใช้ดู แล้วก็เดี๋ยววันนี้ลอง preview ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปไปถ้ารูดบัตร แล้วแล้วก็ถ้าจ่ายด้วยตัว CaltexGO เนี่ย มันเหมือนจะได้เงินคืนเยอะกว่าเดิมนะครับ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าแอปเขามีอะไรให้เราเล่นบ้างนะจ๊ะ อ่ะเปิดเลยครับ ผมใช้เป็นตัว นี่ครับเปิดเลยครับ ผมใช้เป็นตัวของ อ่ะโหลดมาแล้วครับ ผมใช้เป็น iPhone นะครับ มันมีชื่อผมอยู่ข้างบนผมก็เลื่อนๆมาหน่อยนะ เขาเขียนว่าตอนนี้ผมมี สามร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนเว้ยนะครับ มีอะไรบ้างอ่ะมาดูกันนะครับ ไล่มาที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อสถานีจะแสดงผลเมื่อคุณอยู่ใกล้บริเวณที่กำหนด อ๋อตอนนี้ไม่ได้อยู่เนาะ แล้วก็จะมี คิว อาร์ Code Reward อ่ะเดี๋ยวดูซิ มีของอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับอ่านี่ คิว อาร์ Code สแกน คิว อาร์ ในร้านค้า อ๋อ นะครับ บัตรสะสมคะแนน อ่ะ บัตรสะสมคะแนน CalTex Reward นะครับ อันไม่รู้นะ อันนี้ บัตรกำนัล อ่ะ สามร้อย แต้ม ผมเล่นอะไรได้บ้างเนี่ย ไม่เห็นได้อะไรเลยนะครับ อันนี้เพิ่งจะมาลองเล่นดูเหมือนกันนะทุกคน ผิดพลาดยังไงก็อย่าว่ากัน แล้วก็มีค้นหาสถานบริการ อ่ะ ผมลองดูซิมันจะขึ้นไหมว่าแบบปั๊มใกล้ๆอ่ะเนาะดูสิ สถานีคาลเท็กซ์ค้นหาได้ที่นี่ อ่ะ ค้นหา ค้นหา คาลเท็กซ์ คาลเท็กซ์ ปึ๊บ เห็นมีเลยอ่ะ อ่ะ นี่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 ขึ้นมาแล้ว คาลเท็กซ์ สาขาจุฑาสมิธ อ่ะ อยู่แถวปากเกร็ด อ่ะ ก็ขึ้นอยู่นะ มันก็ขึ้นอยู่นะ ที่มันอยู่แถวปากเกร็ดนะครับ โอเคไอไอตรงนี้ได้อยู่นะครับ แล้วก็บริการนะครับ เอากดผิด บริการบัตรกำนัลนะครับ ลองกดดูสิ มีไหม ไม่มีครับ ประวัติก็ไม่มี ผมเพิ่งจะเติมครั้งเดียวเองรู้สึกนะครับ แล้วก็ดูประวัติคะแนน นี่ผมได้สมาชิกใหม่ สองร้อย ตั้งแต่มกราคมสองพันยี่สิบสามเนี่ย แล้วก็เติมไปตอนนั้นบวกยี่สิบเจ็ด อันนี้บวกร้อยนะครับ ก็มี สองร้อย กว่าแต้ม คะแนนที่ได้ใช้ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็หมดแล้วมั้ง ประวัติคะแนนก็ ก็คือเมื่อกี้เนาะอ่ะโอเคหมดละแล้วก็ข้อมูลโปรไฟล์ของผมยังกรอกไม่เสร็จนะครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ รับการแจ้งเตือนเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงโอเคเพิ่มเนี่ยผมยังไม่ได้เพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับ เหมือนจะต้องผูกก่อนนะ ต้องผูกก่อนนะครับต้องผูกก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับอันนี้ผ่านไว้ก่อนนะเดี๋ยวไว้ทำแล้วจะมา รีวิวแล้วก็ผูกบัญชี partner นะครับก็จะมี ให้เราเลือกนะครับเป็น The One นะครับ The One เพิ่มบัญชีได้นะครับก็ไม่ได้เพิ่ม The One ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ สินค้าที่น่าสนใจ มีอะไรกดไปที่หน้าของพี่ณเดชน์นะครับ reward รับสองร้อยคะแนนผลิตภัณฑ์น้ำมันพิสูจน์แล้วแรงประหยัดก็จะเป็นโฆษณา ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ไม่ค่อยมีอะไร เอามาดูการ อันล่างบ้างชำระเงินนะชำระเงินนะตรงนี้ชำระเงิน ชำระเงินมีอะไรขึ้น อ๋อผมยังไม่ได้เพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับต่อมา reward นะครับ ดูซิว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างอ๋อนี่นี่เจอแล้ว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 นี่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  สตาร์บัคหนึ่งร้อยบาทแปดร้อยคะแนนนะครับนี่มีแค่สามร้อยนะครับไม่ถึงนะฮะทั้งหมดล่ะ มีแค่นี้นะครับ ยังไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่าไหร่สิทธิประโยชน์อ่ะสิทธิประโยชน์จาก reward สิทธิประโยชน์มีอะไรบ้างนะครับ อืม คะแนนนะครับแปดคะแนนรับส่วนลดหนึ่งบาท อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนลดนั่นแหละนะครับอ่านเราเองแล้วกันนะผมไม่สนใจ แล้วก็สิทธิประโยชน์ สิทธิประโยชน์จาก partner รับคะแนนทุกลิตรอ๋อเป็นเกี่ยวกับ The One นะครับใครใช้ The One ก็ work เลยนะครับ อ่าแล้วก็ บัตรเครดิตที่ support ก็จะมี อ่า ttb นะครับอ่าเดี๋ยวผมลงลิงก์ข้อมูล ttb ให้นะครับ ttb เนี่ย support นะครับได้ส่วนเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรได้เงินคืนนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเคหมดแล้วไม่ ก็แค่ต้องไปเติมเงินแล้วก็จ่ายเงินด้วย reward นั่นแหละครับ ส่วนไอ้แลกของเนี่ยมันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนี้นะถ้าที่ผมเห็นหรือว่าถ้าผมคลิกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพิ่งเริ่มเล่นนะฮะ กิจกรรมล่ะ ก็ไม่มีอะไรอ่ะด้านล่างนี่กดแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ไปทำไว้แล้วก็เติมเงินนะครับเติมเงินไว้ในระบบเวลาเราจ่ายจ่าย ด้วยการเติมเงินเนี่ยมันจะ มันจะมีเงินคืนอ่ะเดี๋ยวผมเปิดของ ttb ให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการ support นะครับช่องทางการ support นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ JS14 Artworks ด้วยนะครับแอดมิน B ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ชอบคลิปไหนก็กดดูได้เลยครับส่วนคลิปที่ เอ่ออย่างนี้ครับก็จะมีพวกลิงก์ Affiliate Program ที่ผมทำกับเขานะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ Asset นะจ๊ะ ข้อมูลนะครับอยู่ตรงคำอธิบายหรือว่าในคอมเมนต์นะครับ ก็จะมีพวกลิงก์สมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับ อย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวผมขอป้ายยา ttb ที่บอกเมื่อกี้เนาะเขา support นะครับอ่ะอันนี้เป็น so fast เขา support กับปั๊มนะครับ Caltex อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมเพิ่งจะกดเปิด ลงทะเบียนไปนะครับ เพื่อนๆต้องลงทะเบียนผ่านแอป หรือว่าส่ง message ไปนะครับ ข้อมูลเนี่ยเพื่อนๆสามารถ search ttb นะครับ แล้วก็ search ว่าโปรโมชั่นก็ได้ใน Google นะครับ ก็เจอแน่นอนนะครับ นี่นี่เป็น so fast นะครับ เดี๋ยวผมหาหมวดเติมน้ำมันก่อนนะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเข้ามากรอกข้อมูลได้เลยนะครับ กรอกข้อมูลแล้วก็ส่งเรื่องนะครับให้เจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับมาว่าต้องทำยังไงนะครับในการสมัครนะครับ ส่วนโปรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไปที่โปรของ ttb ก่อน โปร ttb นี่ครับเจอแล้วเพื่อนๆมาที่โปรโมชั่นแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆ หรือว่าพิมพ์นะครับ เติมน้ำมันก็จะเจอเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบางจากแล้วก็ Caltex นะครับ เพื่อนๆกดไปที่ Caltex ปุ๊บ นี่เลยนะครับ ก็จะให้เราลงทะเบียนอ่ะผมลงทะเบียนเลย ลงทะเบียนป้ายนะครับ หมด สามสิบเอ็ดธันวาหกเจ็ดนะครับ นี่คืนนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ Caltex นะครับ คืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ Caltex นะครับเพื่อนๆอ่ะประมาณนี้แต่ว่าข้อมูลเนี่ยเพื่อนๆอ่านเอานะครับเขาก็จะแยก เป็นถ้าเป็นใบธรรมดาเนี่ยจะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ถ้า เป็นนะครับ ถ้าคืน สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยสูงสุด ยี่สิบ นี่ครับข้อมูลนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ปั๊ม Caltex เติมน้ำมันครบ เจ็ดร้อย บาทขึ้นไปนะครับต่อ sales slip นะครับ Caltex ทั่วประเทศนะครับ รับเครดิตเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบห้า บาทนะครับเขาก็จะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุด ยี่สิบเอ็ด บาทสำหรับ ttb ใบ ใบธรรมดานะครับจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าใบ top top เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเห็นไหมครับถ้าเป็น CaltexGO เนี่ยตัวบัตรธรรมดาเนี่ยก็จะได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุด ยี่สิบแปด บาทประมาณนี้นะครับเดือนนึงเนี่ยให้สองครั้งนะครับให้สองครั้งนะครับเออโควต้าเขานะครับประมาณนี้ก็สมัครกันได้นะครับส่วน ttb เนี่ยก็ลิงก์เมื่อกี้เลยนะครับที่ส่งให้เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปคลิกแล้วก็สมัครออนไลน์นะครับพอสมัครออนไลน์เสร็จก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็ถามเขานะครับเดี๋ยวเขาจะบอกขั้นตอนในการสมัครนะครับแล้วก็วิธีการนะครับว่าทำไงถึงได้บัตรแล้วก็ให้พวกแต้มนะครับพวกเงินคืนนะครับพวก สิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยเขาบอกนะครับว่ายังไงบ้างนะครับแต่ว่าชัวร์ๆเนี่ยได้ Caltex นะครับโอเค เท่านี้แล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ